ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop วันนี้ผมจะมารีวิวท้ายสั้นแต่งยึดป้ายทะเบียนนะครับผมตัวนี้เป็นท้ายสั้นแต่งจากแบรนด์ Buffalo Wing นะครับผมก็งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับ packaging เนี่ยก็ออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับทุกคนเขาจะห่อไว้2ชั้นนะก็ชั้นนอกชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะครับผมโดยในชุดเนี่ย ก็จะมี ตัวขานะครับผมขาของตัวท้ายสั้นนะครับทุกคน แล้วก็มีตัวแผ่นป้ายนะครับผมซึ่งเอาไว้ยึดติดกับตัวป้ายทะเบียนนะครับทุกคนแล้วก็มีน็อตนะครับผมไว้สำหรับการประกอบตัวท้ายสั้นนะครับทุกคนก็จะมีในชุดก็จะมีให้มาเป็น3อย่างแบบนี้นะครับผมโดยข้างในเนี่ยเขาก็จะห่อหุ้มพลาสติกไว้รอบสินค้าอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อเวลาจัดส่งเนี่ยรับรองได้ว่าถึงมือลูกค้าไร้รอยขีดข่วนแน่นอนนะครับผมก็มาดูเนื้องานกันเลยดีกว่านะครับผมโดยเริ่มจากตัวขาจับนะครับผมก็เวลาเราประกอบเนี่ยเราจะประกอบแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอาน็อตที่เขาแถมมาให้เนี่ยยึดติดกันเลยนะครับผม โดยตัวขาจับเนี่ยครับผมตัวนี้ทำงานได้ออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็นงานเหล็กเคลือบสี powder coat ทั้งชิ้นนะครับผมแล้วก็ทำการยิงทรายมาก่อนนะเพื่อไม่ให้สีมันหลุดไปเนี่ยเวลาเราใช้งานนานๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแบบการเกิดสนิมนะครับผมเพราะว่าสีหลุดนะครับทุกคนโดยตัวชิ้นงานเนี่ยทำออกมาได้หนามากๆเลยนะครับผมซึ่งหนาประมาณ5 มิลลิเมตรเลยนะครับผมโดย งานท้ายสั้นทั่วไปเนี่ยมันจะไม่หนาถึงขนาดนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่างานดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังออกแบบมารองรับกับการติดตั้งกับรถได้หลายรุ่นมากๆเลยนะครับผมซึ่งเอาไปสามารถได้ใส่ได้กับรถหลายรุ่นเลยนะครับทุกคน ก็ต่อมานะครับผมตัวเป็นตัวแผ่นป้ายนะครับ นี่แกะกันให้ดูสดๆเลยนะครับทุกคน ก็ ตัวแผ่นป้ายนะครับผมชิ้นงานจะหนาประมาณ 4-5 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับก็เป็นงานยิงทรายมาเหมือนกันนะครับผมเคลือบสี powder coat นะป้องกันสนิมได้ 100% เลยนะครับผมแล้วก็ด้านหน้านะครับผมเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นงานตัดเลเซอร์นะครับทุกคนไม่ใช่งานขึ้นบล็อกมานะโดย งานมันจะไม่มีแบบส่วนเกินหรือว่าส่วนขาดไปนะครับผมก็ตัดมาเท่ากันทุกชิ้นนะครับผมโดยจะมีการเลเซอร์เป็นสัญลักษณ์ของควายบินไว้แบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Buffalo Wing นะครับทุกคนก็งานสวยมากๆเลยนะครับผมเวลาเราประกอบเนี่ย เราก็ไอเหล็กมันอาจจะถ่างออกมาหน่อยทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับผมซึ่งเขาออกแบบมาไว้รองรับอยู่แล้วนะครับก็เราเอาน็อตตัวนี้เนี่ยยึดขาเข้าลองสองฝั่งแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยไปยึดเข้ากับจุดยึดเดิมของ รูเดิมของท้ายได้เลยนะครับผม ก็วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับผมสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาท้ายสั้นแต่งใหม่ๆอยู่นะครับทางร้านอยากจะแนะนำท้ายสั้นแต่งจากแบรนด์ Buffalo Wing ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็งานสวยมากๆจริงๆนะครับอยากจะแนะนำจริงๆเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ